พ่อครับผู้มีบารมีไปเบียดเบียนผู้มีบารมีด้วย ก็ลงนรกได้
ก็ลงที่โพธิสัตว์ลงนรกไปเยอะ
ผู้มีบารมีฮะ
ถูกแล้วผู้โพธิสัตว์ก็ลงนรก ทำไม
หน่อเนื้อก็ลง
องค์พุทธะยังตกนรกมาแล้ว
เอา
อ้าวทำไม องค์พุทธพระสัพพสมณโคดมหลวงพ่อก็เคยตกนรกมาแล้ว
แต่กลุ่มนี้เขาได้รับโอกาส
อภิชัยก็เคยตกนรกมาแล้ว ทุกคนก็เคยตกนรกมาแล้ว
ใช่ไหมพ่อ
ฮะ
เหมือนกับคนกลุ่มนี้เขาได้รับโอกาสเร็วกว่า
ก็นี่ไงท่านพา
ทำไมเขารู้ว่าหลวงพ่อจะไปช่วยเขาเข้ามาขอเขามา นี่ก่อน เขาโอกาสก่อนเพราะว่าเขา เอาพูดง่ายๆครับพ่อเขาเคยเบียดเบียนผู้มีบารมีเคยวางยา ท่านนเรศวรคนที่วางยาท่านนเรศวรให้ตาย คนนั้นนะครับที่มาวันนี้ แล้วก็ เขา สื่อมาแบบอยากจะเจอหลวงพ่ออยากจะกราบหลวงพ่ออยากจะขอขมาต่อหน้าหลวงพ่ออยากจะ ช่วยเขาสักครั้งเขาขอโอกาสสักครั้งเพราะว่าเขา ทุกข์จริงๆ เขาไม่อยากจะบรรยายเลยว่านรกมันเป็นอะไรไม่อยากจะพูดถึงมันเลย แต่ขึ้นมาสันที่ว่านรกนี่คือเบาแล้วนะเพราะว่าได้รับการช่วย ได้ระดับหนึ่งเขาก็ อยากเจอวันนี้ได้เจอแล้วหลวงพ่อได้ช่วยเขาจริงๆตอนนี้ ขอติดตามหลวงพ่อโปรด สรรพสัตว์ ขนลุก เป็น ร่วมโอ้เมื่อกี้หลวงพ่อเทบารมีแบบ โอ้ สถานสะเทือน เปลี่ยนภูมิเลย
ก็ให้ทั้งแล้วให้กับทุกหมู่ทุกเหล่านะ
ครับ เขาน้อมตามแล้วก็
เนี่ย
จริงๆครับพ่อภาคทิพย์ไปโปรดตามหลวงพ่อได้เลยวันนี้ ถ้าหลวงพ่ออนุญาต หมายถึงว่าไม่ต้องขึ้นเครื่อง ไปอินเดียเงี้ย
สรุปสัจธรรมดีๆช่วงนี้ต้องสรุปสัจธรรมเรื่อยๆเข้า
ครับ
เพราะการโปรดมันต้องโดยสัจธรรมโปรด ไม่ใช่เพราะความอยากโปรด ต้องโดยสัจธรรมสรุปเรื่อยๆนุสติในสัจธรรมเรื่อยๆนุสติในอโหสิเรื่อยๆทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
ไม่ตัวไม่เองเรื่อยๆหน่อยมันจะได้ดับล้างดับเองดับล้างดับเองตัดตัวตัดเองเรื่อยๆ
ดับล้างดับ
ตัดตัวตัดเองตัดตัวตัดเอง ไม่ตัวไม่ย้อนกลับมาไม่ตัวไม่เองเรื่อยๆอย่ามัวแต่ไปอะไรในกายในจิตอย่ามัวแต่ไปเจริญจิตเจริญรู้เจริญเห็นอย่างเดียว ย้อนกลับมาไม่ตัวไม่เองให้มันถี่ๆมันเรื่อยๆต้องสัจธรรมสรุปล้างไปเรื่อยนิโรธสรุปล้างไปเรื่อย จึงจะโปรดสัตว์ได้นะ โปรดสัตว์ก็คือจบช่วยสรรพสัตว์ ทุกหมู่เราก็ต้องนุสติ ตัดตัวตัดเองดีๆ ไม่ตัวไม่เองกันเรื่อยๆดีๆตัดตัวตัดเอง มันจะได้สรุปเนื้อหาตรัสรู้ตามพุทธองค์
แต่ตัวตัดเองมันก็ไม่ค่อยตัด ไม่ค่อยละไม่ค่อย
มันไม่ต้องไปคอยตัดอะไร มันจะตัดตัวตัดเองเนี่ยมันจะจบตัวไปคอยตัด ถ้าจะไปคอยตัดเนี่ยมันก็ไม่จบมันก็ไม่ตัด
มันมีร่องรอยอยู่เนี่ยตัวคอยตัด
ก็ตัวไปคอยตัด
มีร่องรอยมีอาการมีสภาวะอยู่ มีร่องรอยให้ แต่ตัวตัดเองมันไม่มีขอบเขต
ไม่ตัวไม่เองเนี่ยไม่แม้กระทั่งไม่เอง ไม่ไม่เอาไม่เอง ดี ไม่แม้กระทั่งไม่เองกันเรื่อยๆมันเป็นสิ่งที่ไม่มีขอบเขตอยู่แล้ว
อืม
ไหม้ไปเรื่อยๆถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองกันเรื่อยๆมันจะได้ ตัดตัวตัดเองเป็น มีแต่ออฟไซด์ไปเรื่อยตัณหาล้ำสมัยไปเรื่อยตัณหาล้ำยุคไปเรื่อยตัณหาล้ำข้างหน้าไปเรื่อย มีแต่สมุทัยเจริญมีแต่สมุทัยปฏิบัติ มีแต่เจริญสมุทัย มัวแต่อะไรกับอะไรมัวแต่อะไรกับอะไรมีแต่เจริญสมุทัย มัวแต่ตัณหาปฏิบัติอย่างนั้นน่ะ ทางโลกทางธรรมอ่ะสมุทัยเหมือนกันหมด สมุทัยเข้าไปเจริญสมุทัยเข้าไปดำเนินทั้งนั้นเลยเป็นสมุทัยทั้งนั้นแหละ ต้องถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองกันเรื่อยๆไม่จะได้ จบตัวจบเองเป็น ตัดตัวตัดเองเป็นจบตัวจบเองเป็น ไอ้ตัวคอยจบมันไม่จบมันจบตัวคอยจบเอง ถ้ามันไหม้ตัวไหม้เองเป็นมันก็จบจบตัวไปค่อยไหม้ มันไม่ใช่การไปค่อยไหม้
造成不是可以的就是不。
มันจะไปเจริญตัวไหนไม่ได้นั่นน่ะไปเจริญตัวไหนมันก็ก่อเกิดตัวนั้น ก่อเกิดในตัวเจริญ
发展就是
ไปพิจารณามันก็ก่อเกิดในตัวพิจารณา
思维就是诞生的。
ท่านจบให้ไง จะมัวได้ไม่ได้อะไรอยู่
这个不能得或不得。
จะมัวแต่อริยะมัวแต่ปุถุชนอยู่ท่านจบให้
成就什么烦恼，这个成就就是他
อย่ามัวแต่อริยะอย่ามัวแต่ปุถุชนอยู่
但是你不是帮助别人，这个家庭这个
อย่างที่ท่านบอกนะ อย่างที่บอกมาหลายครั้งแล้วเดี๋ยวนะ อนาคตก็
龙
ศาลาหลังหนึ่งก็เป็นของเด็กล้วนๆเลย
龙婆说了很多次了，就很多的大殿都是孩子们在
ประชุมเด็กล้วนๆเลย อย่างนั้นเลย มารวมกันมาประชุมกันผู้มีอธิวาสนาทั้งหลาย
开示，来去集中啊，汇聚啊，很多大福报者，然后他们会相互的指导，
แล้วเขาก็นำกันเอง จะมีเด็กที่เป็นผู้นำจะนำกันเอง
他就会有为就是
สะกิดกันเอง
领袖者的这种孩子
บอกกล่าวกันเอง ประชุมเวลาประชุม
为首，他们会相互的
อย่าไปหลัง
访谈啊，这种指引啊。
นี่แหละเรียกการปรับเปลี่ยนมนุษยชาติ
这就是调整转换人类的位置，
ถูกไม่ได้เรื่องก็ตายไปเปลี่ยนไป
那些不成事的他们
ตรงไหนสว่างไสวก็ลงมาทดแทน
掉嘛，
มันจะได้เป็นแบบอย่างมนุษย์โลกยุคใหม่
然后光明者会下来传播，会形成一个新的人类维持空间，
เป็นแบบอย่างของความสว่างไสวเป็นแบบอย่างของความไม่หลง
他们会作为一种光明的榜样，是不迷路的榜样，
แล้วก็เป็นแบบอย่างของการให้
而且是奉献者、
การเสียสละต่อกันและกัน
给予者的这种
ไม่ใช่ไปเอารัดเอาเปรียบกันเป็นแบบอย่างเพราะ
榜样，相互之间的布施，相互之间的帮助的这种榜样，而不是相互的占便宜啊、侵犯的这种指引。所以众生会照着这种领袖的，照着这种光明的领导者的，
ตอนนี้โลกยุคใหม่มันก็จะ ตาม ผู้นำตามผู้เสียสละตามผู้ที่สว่างไสว มันก็เลยกลายเป็นโลกยุคศรีวิไล
所以才形成了弥勒佛时代嘛。
ขึ้นมา คนก็ เป็นผู้ให้ผู้เสียสละมันเหมือนกันไป
那人都会作为一种奉献者、布施者、给予者的这种存在。
มันก็สัจธรรม มันเหมือนกันไป
一样的都是真理性的。
这个修行用了很多方法，一年多时间想帮助女儿，但是都不行。九儿来了一次回去，姐姐就变化了，就那种教是内在的教，
ลูกสาวพี่สาวเขา
是在教她的灵识吗？
ใช้ทุกวิธีรักษามาเกือบปีกว่าก็ไม่มีผล
เป็นกรรม
แต่เจียว
เป็น
มาแค่รอบเดียวกลับไปแบบโหแบบเห็นผลทันทีเลยแล้วก็ไม่ใช่แบบสอนด้วยอะไรนะสอนด้วยจิตล้วนๆอ่ะคือเหมือนกับ เรื่องอานุภาพล้วนๆอ่ะ
มันเปิดเอาพอมาปั๊บก็เปิดทันที
他一来他就开启了，
เปิดเลยอนุภาพเปิดเลย
能量就开启。
ทีนี้อนุภาพที่เปิดอันเนี้ยมันก็ไปถึงหมด
它这个能量的开启，福报的打开，它都是全部能到齐的。
ไปก็ไปถึง พี่สาวก็มีกรรม วิบาก กับองค์คุณบ้างอะไรบ้าง
就是姐姐可能也有一些对世尊的造业啊、业障啊这些，
ได้อนุภาพองค์คุณไปก็คลายช่วย
但是他也得到了世尊的福报功德，那也得到了这种消散。
คนก็มีบารมีกันทั้งนั้นแหละแต่มันอยู่ในช่วงใช้กรรมเขา
大家都是有福报的啦，但是有一些他就是在受业期，
แต่ละคนก็มีช่วงใช้กรรมเขา
每个人他都有一段的受业时期。
พอกรรมมันคลายแล้วทีนี้บารมีมันก็เปิดเผยออกมาเอง
当这个业障消散以后，福报自动会开启。ช่วงที่หนักๆเจ้าจึงจะพาลูกสาวไปหาหมอจิต
จิตแพทย์จิตเวช
ลูกสาวบอกว่าแม่เธอรู้ไหมหมออ่ะเป็นจิตแพทย์เองจะให้ฉันหาทำไม
เออ
ก็พูดจริงนะก็พูดถูกอยู่นะ
พูดดี
คือหลายอย่างที่เจ้าจินบอกว่าลูกสาวเขาไม่ได้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพูดมาแต่ละประโยคนี่เราว่าลูกสาวเขาพูดถูกนะ
เออ
หลายอย่าง เพียงแต่ว่าจะช่วงที่ใช้กรรมแต่พื้นฐานอ่ะพื้นฐาน
ช่วงที่ใช้กรรมไม่มีใครเข้าใจเขาไง
ใช่ไม่มีใครเข้าใจเขา ก็ ถูกคนหนึ่งตีความผิดบ้างอะไรบ้างแต่ว่าฟังจากการพูดแล้วมันรู้เรื่องหมด มันไม่ใช่ว่าแค่แบบระบายอ่ะอาจจะมีการ ระบายถ่ายเทที่แบบไม่ถูกต้องบ้างแต่ว่าเขาก็อั้นไม่อยู่แล้วก็หาวิธีออก ไม่มีแค่นั้นเอง 是造业。
เอาหยุดลูกหยุดแช่เลยนะลูกตื่นตื่น ตื่น
ไม่ได้ยิน
ต้องโดนพัวข้างหลัง
要被
แล้วมันจะกระเด้งออกตัวซ้อมนี่
他会弹
เด้งออก
就是把这手。
เดี๋ยวดีเดี๋ยวมันจะเป็นพักๆพอเราไม่สนใจครับปั๊บเนี่ยมันก็ไม่ซ้อนบ่อย
阵阵，一会好一会不好，是一阵阵。当我们不去
ไอ้พวกนี้
在意它，
มันดูเขาจะล่อเรา
那么就不会。
ยิ่งเรายิ่งสนใจอะไรมากปั๊บเขาก็จะซ้อนใหญ่ได้ใจหลอกได้
像对这一方面的，我们越是在意啊，
ยั่วได้หลอกได้ยั่วได้
魔就越会喜欢以这个为
ซ้อนใหญ่เลยทำไปทั่วนี่
这种平台来去附身。
เดี๋ยวมา พอเราไม่สนใจมันก็เบาลง
如果我们不太在意的话，那么它就会削减，
มันก็จะซ้อนเป็นพักๆซ้อนแบบดีบ้างซ้อนแบบไม่ดีบ้าง
就一阵阵的附体被附体，可能是以好的附体或者是不好的附体，
คนไม่รู้เรื่องรู้ราวก็อ๋อ
因为人不知道，然后就会。
ตาม งั้นถ้ามันเป็นลักษณะวิบากกรรมแบบนี้เราต้อง
如果是这样子的特性的业障的话，我们就别去在意，
อย่าไปสนใจครับ เยอะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามมันจะไปเข้าทางแล้วไปสนใจมันจะเข้าทางหมด
不管它是怎么样的话，就别管它。
ถามก็ไม่หยุดเนี่ยนะถามเนี่ยนะเรื่องนั้นถาม
你去在意的话，那就是进入到他的这种陷阱了嘛。
ตอบแล้วก็ไม่จบตอบแล้วก็ไม่จบมันจะไปเรื่อยๆยั่วไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
你就算回答他，他就不断的
อย่าสนใจ
在惹事啊，在
นี่นั่นโน่น
造事啊，这种，你别去在意他，
มันก็เป็นแบบนี้แหละ
是那种他会调序。
กรรม กินยายังอ่ะ บางคนโอ้ยมันซ้อนเยอะเมื่อก่อนยิ่งเยอะเลย
就过去啊，很多
คนไทยก็เป็นเยอะมาก
泰国人也被很多附体，
ก็ส่วนมากก็กรรมกับองค์คุณนั่นแหละแต่อดีตแต่เก่าแต่ก่อน
大部分都是对世尊的业，就过去生的这些对佛世尊的这种
เป็น เข้าวัดปั๊บก็เป็นเลย นี่นั่นนู่น
造的业，所以一进寺庙的话，他就是被
ต่างๆนาประการไป
附体啊一样的造业啊、受业啊，各式各样。
พวกทำไสยศาสตร์ใส่องค์คุณ
像以这种巫术来去
ก็มี เล่นของ เล่นเวทมนต์คาถาใส่องค์คุณพูดง่ายๆทดสอบทดลององค์คุณบ้างทำใส่องค์คุณบ้างก็กรรม
妖术啊，去对待这个世尊的，就是以这种巫术，就想去试探世尊的这种法术啊、
ถึงเวลาก็มาโดนครอบตัวเองมาโดนครอบนี่นั่นโน่น
法力啊，那到一定的时间，自己也是会被覆盖，
มีพวกนั้น โดนสะกดโดนครอบไปอย่างนั้น
自己也是被笼罩、被附体。
โปรดภาคทิพย์เยอะๆเดี๋ยวเขาจะได้ลงมา
更多的度化了以后，到时候他会
เปลี่ยนมนุษย์นะ ถ่ายเทใหม่
大家下来去转换人类。
มนุษย์พวกไหนโปรดไม่ได้ก็ไม่ต้องไปสนใจเพราะว่าอายุมนุษย์มันสั้นอยู่แล้ว
哪一些度不了的就不用在意吧，因为
สั้น
人类的寿命期间它本来就是很短。
ในภาคที่สว่างสวายก็ลงมาทดแทน
让灵众
มาเกิดทดแทนมนุษย์
很光明的，让他们会
ที่มันใช้การไม่ได้ที่มันไม่ได้เรื่องในราวแล้ว
转世下来去，就是像换新鲜血液一样的，
จะได้มีแบบอย่างที่เรียบง่าย
这样才能有一个很简洁的、很庄严的、很光明的这种榜样，奉献的、布施的这种榜样，就更多的这一类的
แบบอย่างที่สว่างสวายแบบอย่างการเสียสละการให้ เยอะๆไว้ โลกยุคใหม่มันจะไม่ใช่โลกแห่งการเบียดเบียน
人群下来。就新的时代，它就不是侵犯
มันจะไม่ใช่โลกแห่งการเอารัดเอาเปรียบกันไม่
性的这种时代，就不是相互占便宜啊、相互竞争啊、抢夺啊，
มันจะไม่ใช่โลกแห่งการแย่งกันมันจะไม่มีการแย่งกันมันจะ เป็นลักษณะเผื่อแผ่
不是那一种类型。它新的时代就是
ยุค จะเป็นแบบนั้น
奉献的、分享的这种，
มันจะเป็น โลกยุคที่ช่วยเหลือกันมากกว่า
它就是更多的以相互帮助为主题的一个时代。
เดินเนาะเดินผ่อนคลายกันไปเรื่อยๆตรงนั้นตรงนี้นะ